สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ ตอนนี้อยู่กับเกม Press to Enter Start ไม่ใช่ เริ่มเลยดีกว่า ผมไม่รู้ว่าเป็นเอ่อโทษทีอะผมไม่รู้ว่าเป็นเกมเอ่อ horror หรือเปล่านะ
Ugh,
หืม
what the hell?
เสียงอะไรวะ
It's the middle of the night.
เที่ยงคืนเนี่ยนะ
What the fuck is that?
เสียงอะไรอะ
<sighs> I swear to God,
เออสาบาน เลย
it's those Jehovah's again.
ไอ้พวกนั้นอีกแล้วสินะไอ้พวกไร้บ้าน คนไร้บ้าน วี เอช เอส เหรอเฮ้ย วี เอช เอส Player แต่มาเคาะอะไรวะเฮ้ย แม่ง ดึกดึกเดินเดินเคาะแล้ว กด E เพื่อ interact โอเค เปิดไฟ เชียนี่กูเปิดไฟแล้วใช่ไหมเนี่ยนี่ไฟห้องอะไร ห้องน้ำ โอเค น้ำรั่วด้วย เจริญอะยา โอเค โอเค ตอนนี้ไม่มีอะไรแต่ใครมาเคาะวะ อะไร แบตแบตเตอรี่ คอม หนังสือ นม ใช่ เตารีดโห นี่มึง นี่เตียงมึงอะเนี่ย เตียงมึงอยู่นี่ ห้องน้ำมึงอยู่นี่ ห้องครัว อ๋อ โอเค โอเค อ่า เมื่อกี้เรานั่งอยู่ตรง ตรงห้องนั่งเล่นนะ เฮ้ยทำไมห้องนั่งเล่นอยู่ไกลจัง มึงควรเข้ามาเจอห้องนั่งเล่นก่อนดิ แปลนบ้านแปลกๆว่ะทุกคน What the fuck กินแต่พิซซ่านะครับ ตูอ่ะมันเริ่ม โอเค สำรวจบ้านเสร็จแล้ว ดูซิใครมาเคาะวะ
Just a package?
แค่ของมาส่งเหรอ
Didn't even ring the bell.
ไปกดกิ่งด้วย
<sighs> Just drop this shit.
ซ้ำ โอ้ย ช่างแม่ง
V H S?
วี เอช เอส เหรอ
You serious?
เอาจริงดิ
Who even... Testimonium?
Testimonium
Fuck is this?
นี่อะไรเนี่ย
<sighs> Fine. Guess we're watching this tonight.
ก็ได้วะ เดี๋ยวดูหน่อยแล้วกัน คืนนี้ เป็นเทปแคสเซ็ตสีดำนะครับ ไม่มีป้ายหรืออะไรเลย มีสติ๊กเกอร์ที่เขียนด้วยหมึกที่เขียนว่า Testimonium ไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่งมา ก็ไม่รู้ว่าทำไมด้วย แต่ว่ามีบางอย่างที่เราต้องดู จัดไป ต้องดูว่ะ ได้เลย
What you've been told about hell,
คุณเคย
the fire, the pitchforks, the red demons,
รู้เรื่องเกี่ยวกับนรกไหม ปีศาจสีแดง
is just metaphor.
มันช่างสวยงามเหลือเกิน
Poets and painters tried their best, but they never saw it.
พวกเขาพยายามที่จะ หาพวกมัน
No one did.
แต่ว่าไม่สามารถหาเจอได้
Not truly.
จริงๆแล้วก็ไม่หมดหรอก มันไม่ใช่ ความจริงทั้งหมด
Hell is not flame. Hell is not pain.
นรก ไม่ใช่ความเจ็บปวด
Hell
นรก
is absence.
Absence of light.
มันคือแสง
Absence of him.
แต่ก็เขา
You assume there's a heaven, a symmetry, but what if there isn't? What if he left, and all that remains
ถ้าเกิดสวรรค์ มันไม่ใช่มันจริงล่ะถ้าเกิดเขาทิ้งไป
is this? For a thousand years we believed nothing returns from hell.
หนึ่งพันปีที่เราเชื่อในนรกไม่มีอะไรกลับมา
That was our comfort, that the veil was one way. Until now.
จนกระทั่งตอนนี้
The footage you're about to see should not exist,
สิ่งที่นาย ที่จะเห็นนั้น
and yet here it is,
ควรจะไม่มีอยู่จริง
transferred, preserved, delivered by something that was never meant to return.
สิ่งที่จะให้นายไป นายจะไม่ได้ย้อนกลับคืนมาอีก เฮียเลย ถ้าเกิดได้เสียง What ถ้าเกิดได้ยินเสียงเกาอยู่ตรงหลัง จอ
Why did you come back? Listen, it breathes with you.
ระวังมันหายใจ
You still think you can leave?
แกคิดว่าแกจะออกไปได้เหรอ เชี่ยอะไรเนี่ย อุ้ยแหลกเลย มัน สามดี อ่ะ เสียงแบบ ใส่ต้องใส่หูฟังนะทุกคน เชี่ยประตูเหล็ก แม่ง ต้องใส่หูฟังว่ะ เชี่ย หนัก ไปดีกว่า อ๋อ ถ้าได้ยินเสียงเกาอยู่หลังจอ ห้าม ตอบโต้ เหมือนจะเอาอะไรมาวางนะ นั่นอะไร กุญแจ กุญแจ เอาส้นตีนอะไรมาวางตรงนี้ เชี่ย อาสาร เฮ้ย What The weight of fate
Are you proud of you call that She only wanted to keep it safe, you know. Do you feel closer to heaven now?
จาก รู้สึกใกล้ถึงสวรรค์หรือยัง What The weight of fate is tense hold your sin น้ำหนักแห่ง ชะตา เชี่ยบาปกูกูทำอะไร โอเค สิ่งเหี้ยอะไรไปไล่สัตว์ กุญแจไปเปิด ประตูเหล็กปะ หืม ยังไง The command The com ไอสัตว์อ่านไม่ทัน เรียบร้อย อืมโอ้โห หัว หัวไหลตูด
He is Is away, is away. Run! You think you can escape judgment?
วิ่งวิ่งวิ่ง เชี่ยวิ่งวิ่งกูอ่านไม่กูไม่อ่านแล้ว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 ไปแล้ว ไอ้เชี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วหลัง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 
You thought you were close.
โอ้โหไอสัตว์ยัง ไม่เฮ้ยมันใกล้แล้วมันใกล้แล้ว
Faster!
เร็วดิกูเร็วสุดได้แค่นี้แล้วไอ้เหี้ย
Not yet.
แล้วเย็ดพ่อมึงกูไปแล้วพ่อมึงกูไปแล้วโอ้เช็ดเค you feet move your soul does not ไอสัตว์ตีนขยับแต่วิญญาณไม่ขยับ
They block the way. On their knees like cattle.
พวกมันขวางทาง ต้องหาทางไป
Do you want them dead?
อยากให้มันตายไหมก็แน่ดิวะกูทำไงอะ The fate was silent โอ้โหไอสัตว์เลย The second saw smoke the third turned his back away เชี่ยโอเค เป็น puzzle นะ อันแรกเงียบ อันที่สองมีควันนะเห็นควัน อันที่สามหันหลังให้ โอเค อันแรกเงียบ ควันหันหลังให้ เงียบ ควันหันหลัง ไม่ใช่แล้วกูผิด
Too eager. The smoke has not yet risen.
เงียบ ควันหันหลังให้ เงียบ ควัน ที่สองเห็นควัน ที่สามหันหลังให้ ไอ้นี่พูดไม่ใช่เหรอต้องหาตัวเงียบๆแล้วเห็นควัน อันนี้เห็นควันแล้วก็หันหลังให้นี่ไง อันแรกเงียบ ก็เงียบ เห็นควันหันหลังให้ แล้วก็ถูกอันที่สี่ถูกเจาะสี่ถูกเจาะสามก้มหัว ทิ his head เนี่ย
He is not what he seems.
ไม่ใช่
You failed to see.
อันนี้ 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 อันนี้พูด ต้องอันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ ใช่ ถูกละ สวย โอเค ปืนในสัตว์
It fits your hand so
เข้ามือเป๊ะๆเลย
Healers beware. The sinner walks.
ไป ไอ้พวกตาบาปกำลังเดินอยู่ กูต้องยิงใช่ไหม อืม อืม ขวางทางกูดีนัก ยังไงฮะ คนบัตรคนตาย คนตาย เสียงของทรมาน
This bullet peace or just quiet.
ยิงหมดอะ
Creature of blood.
เลือด เชีย
You brought no justice.
สวย
Only noise and blood. Did it.
เสียงแล้วก็เลือด
All of them.
พวกมันทุกคน
Are you proud
แกภูมิใจไหมตอนนี้
now? No one escapes with the tape.
ไม่มีใครรอดไปได้
You've seen too much.
แกเห็นมากเกินไปแล้ว
Why did you open it?
ทำไมแกถึงเปิดมันล่ะ
No one escapes hell.
ไม่มีใครออกจากนรกได้
Not truly.
ก็ไม่ทั้งหมดหรอก
But sometimes
แต่บางครั้ง
something slips through.
บางอย่างก็รอดหลุดไปได้
Not a soul, not a body,
ไม่ใช่วิญญาณไม่ใช่ร่างกายเป็นเพียงแค่
just a shadow.
เงา
A gust of wind where there should be none. A flicker in the static, a knock at the door.
ขนาดแสงแล้วก็ลมยัง
And like so,
ดันประตูแล้วก็มือแสง
it begins again.
กำลังเริ่มขึ้น อีกครั้งเฮ้ยไอเชี่ยนี่มัน ทั้งทั้งแสงและลม
Deliver it. The loop must close.
ไปส่งมัน
No salvation. Only obedience.
ต้องลูปต้องส่ง what the fuck เชี่ยมันเป็นลูป มันเป็นนรกว่ะ ทั้งหมดที่เล่นมาเป็นลูปแล้วก็เราอยู่ในนรกเยี่ยมเลย ไม่มีหนทางอื่นที่จะรอดไปได้ เราไปทำบาปอะไรมาวะเฮ้ย เอาไว้เจอคลิปต่อไปครับสำหรับเกมนี้ขอบคุณที่รับชมครับผม บ๊ายบายครับ